ไป
รอด้วยครับลุงบิลลี่กำลังมา
ทวิตมันปั่นกันเกินนะเนี่ยไม่ใช่พวกดีจีนะกูว่านะ
พี่จะบอกนะพวกพี่อ่ะ
อ๋อเปล่านี่ลุงนี่โทนี่เออพี่เอง
อ่ะนี่น้องๆมันมาละน้องๆมันมาละ
สวัสดีครับ
เยโด ครับอ้วน
สวัสดีครับเฮียโดนเละเลยเหรอ
โอ้ยน้องชายใช้คำว่าไม่เคยโดนมาก่อนเลยดีกว่า คำว่าโดนเละมันคงจะฟังแล้วดูผิดหูผิดตาไปใช้คำว่าไม่เคยโดนแบบนี้มาก่อนเลยดีกว่า
พี่วิลลี่เล่าให้ผมฟังว่าเขามี140 คนอันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
โอ้ย เขามาพร้อมที่แบบว่าจะเอาพุ่งไปหมดชุดเดียวหายหมดเลยอะ
เย็ดเค
ต้องบอกก่อนนะว่ามาเป็นเงาก่อนเหมือนเดิมนะ อย่าเพิ่ง
ใช่อยู่เงียบๆก่อนเหมือนเดิมเลย
ประเทศกูพังแน่นอน
ก่อน
กูดูเชิงแล้ว
<laughs>
ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่
OVER น่าจะมาได้ประมาณ20 คนเกือบ
เอาเท่าที่อ้วนเต็มใจอ่ะ อย่างที่บอกไปแล้วพี่เขาไม่นั่งเอ่ยปากไปขอช่วยอยู่แล้ว
มันมีไวรัสแค่นี้ครับมีเข้ากันมาได้แค่นี้
ตามนั้นน้องชาย
แล้วก็มีโนโตอีก10 คนรอวีซ่าครับ
แค่นั้นก็เกินพอ แค่นั้นก็เกินพอแล้วพี่บอกให้
มีโนโตอีก10 คนรอวีซ่าอยู่ตอนนี้
เกินไปเยอะเลยใช้คำว่าเกินไปเยอะเลย
ทำไมกูเท่จังวะ เปลี่ยนอย่างนี้ดีกว่ามั้งเถอะ
ไอ้อ้วนยังไงขอบใจมาก
ครับผม
เพราะว่า
พี่ดำโดนยัง
ดำมาแล้วแต่ยังไม่โดน
นะครับ โอเคดำไม่โดนก็โอเคครับ
โอเคตามนั้น ได้ไหนน่าได้เจอเดี๋ยวรอดำมาเดี๋ยวอ้วนมาเดี๋ยวพี่น่าได้เรียกรวมคุยอีกที
โอเคฮะ
จะสร้างแรงแชทใหม่ไว้ก่อนไหมล่ะพี่
แป๊บนึงนะ
ไม่ว่าแต่พี่เฉินอยู่ตรงไหนวะ
หมูทองนี่ไง
อ้วน DWOG เข้าดักแชทมาเลย
ไม่มีโทรศัพท์เนี่ย
เดี๋ยวให้ไอหาโทรศัพท์ให้เดี๋ยวให้บินหาโทรศัพท์ให้
กูไม่มี
ให้ผมเข้าได้ป่ะครับ
ไอ้ลุงนี่แหละนี่แหละอย่างนี้แหละ
ลุงอย่างเงี้ย
ลุงเหมือนฮิปฮอปอ่ะ
เออ ไว้กันรอ
มึงดูเขามากันอย่างเท่เลยเหี้ยดูดิ
delete
มึงดูอ้วน OVER เดไอสัตว์อย่างเท่
1018 1018
เออเดี๋ยวลุงกันเท่แล้ว
เชี่ยมาช่วยขนาดนี้
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนท่ายืน
1.5 ล้าน 1.5 ล้าน
เบอร์เขาใช้ไปแล้ว
ไม่ใช่อ้วน OVER ครับลุง
เบอร์ใช้
อ้วนดูไวแล้วตอนเนี้ย กลับสู่บ้านเก่าแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงไม่อ้วนจันทร์อังคารเหรอวะ
เออครับลุง
เฮ้ยดูไว้แบ่งมาบ้างดิ
มีปัญหาครับลุง
กันปะเข้าเลยอ้วน
คิดก่อนเลยคิดก่อนเลย
ถ้ายืนอยากเอาอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่น่าใช่พี่ได้ยินแล้ว
นะครับอ้วน
อะไรเลขอะไรเอาโทรศัพท์ไป
เข้ามาแล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้หน่อย
เข้ามาแล้วพี่เบอร์ตัวเองเลย
ใช่
อันนี้พวกผมต้องเข้าครับพี่
เข้าเลยเข้าหมดทุกคนเข้าหมดทุกคน
เข้าหมดเข้าหมด
ทุกคน
1031
เฮ้ยไปคุยไปคุยกันที่บ้านดีกว่าไป
โอเค
ไปคุยที่บ้านดีกว่า
คุยที่บ้านคุยที่บ้าน
คุยบ้านจันทร์อังคารสนามกอล์ฟ
พี่เฉินขอ1 นาทีแป๊บนึง
สนามกอล์ฟนะ
ได้ซีโร่เจอที่บ้านจาคานะซีโร่
ได้ครับ
อ่ะพี่
ลองขับปะ
เดี๋ยววิ่งมาเพื่อนพี่อยู่ไหนอะ
กูเปลี่ยนชื่อประเทศละ
เป็นอะไรครับลุง
พังซิตี้
ไม่ขนาดนั้นลุง
เฮียถ้าเสาร์อาทิตย์ไปอยู่ฝั่งนั้นนะไอ้เฉินไอ้สัตว์โคตรมัน
เปลี่ยนเป็นโรมิซิตี้เลยล่ะถ้าเกิดเสาร์ที่อยู่ฝั่งนู้น
เอาไม่กูเอาอยู่แล้ว กูเอาอยู่แล้วเพราะว่า
โอเค
กูมีโจทย์อยู่ แต่แค่กูรอจังหวะที่มึงจะพร้อมกันมากกว่านี้กูเลยยังไม่เปิดไง
ได้ครับลุงได้ครับโอเคครับรู้เรื่องครับแต่ตอนแรกตอนช็อตที่เขามาทวงเงินเฉินจะพูดอยู่แล้วนะว่าแบบ เอาไงดี
ไม่
แต่เฉินคิดว่าลุงคงจะต้องพูดว่าไอ้เฉินมือแต่งใจเลย
ใช่มันก็
ว่าลุงต้องพูดคำนี้อีกแล้ว
เหมือนกัน พังก็พังไปด้วยกันไอ้เหี้ยไม่ยาก
โอ้โหลุง
สวัสดีครับเอสราโม
สวัสดีครับเอฟฟาร์มใจเย็นไอ้สัตว์ สนุกสนุกครับสนุก แต่ต่อให้มากว่าจะขึ้นอาวุธได้ก็ใช้เวลาอยู่ครับไม่ได้ว่าไม่ใช้เวลา ใช้เวลามากๆครับแล้วยิ่งถ้าเขารู้อ่ะเขากดกันขี้แตก
พวกเรา
มึงสิปอมอีบ๊อบ
เออเดี๋ยว พวกเราพี่พวกเรา
มาหมดเลย
ท
มีโอเวอร์มา
สวัสดีครับ พี่เหลือง yellow
อะไร
เหลืองสีเหลืองโตโต้
เฮ้ย มึงอ่ะมันมีโอเวอร์มาทำตัวให้มันเข้มๆสมกับ เป็น JK หน่อย ไม่ทำแต่ละคนดิไม่ทำตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแต่เขาคิดว่าแก๊งเราเป็นแก๊งปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ทำตัว
ลุงดูหย่อยมันแต่งตัว
ดูหย่อยครับ
ดูสภาพดิ
ผมเพิ่งเสร็จมาจากการปลอม
สวัสดีครับโอเวอร์ เดี๋ยว
บ๊อบมึงมันแน่ มันเป็น story ที่โคตรมันที่สุดแล้วกูบอกเลยไอ้เหี้ย
พี่เอ็มทำเซิร์ฟพี่เอ็กทำ
ลุงโคตรจ๋าบอะ
ยืนงงพี่เอสทำพัง5,555
แต่สุภาษิตนี้ก็แม่งเข้ากับกูจริงๆนะ แค่เสกเครื่องบินมาเอง
ผมอะ
คนไม่โคตรเยอะเลยอะ
โดนบัม5 คันอะตรงนั้นอะโอ้โห
ทำตัวให้มันดีๆหน่อยไอ้เหี้ยแก๊งอื่นมาเดี๋ยวเขาจะมองเราว่าไอ้ทำตัวให้มันดีหน่อยเดี๋ยวเขาจะมองเราว่าแก๊งตลกไอ้สัตว์
ได้ลุง
อันนี้โทนี่เหรอ
แต่ผมเองครับ
โทนี่คุมแก๊งกูหน่อยดิเอาเข้มๆหน่อยดิ
พี่ดีครับขอข้าวหน่อยงับ
ไปข้างล่างไปข้างล่างไปต้อนรับแขกไปต้อนรับแขกต้อนรับแขก
พี่ใหญ่พี่
แล้วดูการแต่งตัว
พี่ใหญ่พี่เปลี่ยนชุดก่อนเลย
แบบผมได้ไหมครับ
รับก่อนเลยจ๊บเอารถ
ไปแล้วเนี่ยมึงเอาซีวิกไปอ่ะซีวิกไป
อันไหนอะ
ไงซีวิกมันเนี่ย
อ้วนมา น้องๆมาน้องๆมา คุยกันหน่อยมา
นี่หัวทองหัวทอง
นะฮะ
พี่ต้อยบอกแจ
ครับผม ตอนนี้มันยังบอกไม่ได้เฮีย
อ๋อมันยังบอกไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคือมึงเอา OVER มาถูกไหมล่ะ
จะได้ประมาณ15หรือที่อาจจะ20
พอแล้วพอแค่อ้วนมาคนเดียวพี่ก็ซึ้งน้ำใจแล้ว
เอาน้องมาแล้วให้มันมาช่วยผมฟาร์ม
แค่มึงคิดจะช่วยกูก็ซึ้งน้ำใจแล้วจากใจเลย รอน้องมาเดี๋ยวคุยกันทีเดียว
วันนี้พี่บอกมิตรแท้มันก็ดูกันเวลานี้แหละ
ถูก
แวน
อ้วนก็ดูไว้เก่าอยู่แล้ว เพราะอ้วนมันลืมเลือดดูไว้ไปแล้วว่าหรือมันลืมวิธีดูไว้ไปแล้ววะ
โอ้ย
ลืมแล้วเพราะว่าจะเข้า JK ไง
ลุงครับแล้วเดี๋ยวดำมีเข้ามาแล้วนะครับไว้เดี๋ยวดำมาเดี๋ยวพาไปเจอครับ
ได้
เข้ามาแล้วครับมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับ
ลุงครับ
กูอยากเจอไอ้โจ๊กมากกว่าไอ้ดำอ่ะ
ลุงครับพ่อผมอยู่ไหมครับ
ใครวะพ่อมึงสมชายเหรอ
โอ้ยก๊อต
พี่สมอะครับ
ไม่ฉลาด
ไม่อยู่ไปนอนแล้ว
เข้าใจเกิด
ไม่อยู่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดเจอผมบ่าย 2ลุงครับ
อ่ะ
บุหรี่ที่ได้มาขนาดมันไม่ได้จูนนะลุงคิดว่าจะเอาไงดี
เดี๋ยวมันจะมี dead zone เปิดอยู่แล้วเว้ยต้อง tag ต้อง tag ว่ะไม่ฟูเหลียไม่ work
แท็กคันนั้นพี่
ไม่แท็กมาหมายถึงแท็กคันนั้นพูดผิดครับ
อ๋อแท็ก
คันนั้นไม่ได้จูนครับลุง
เดี๋ยว dead zone มันเปิดเราก็ต้องขึ้นไปฟาร์มกันอยู่แล้วเว้ยเอาคนที่มีฝีมือเอาตัวรอดเก่งๆอ่ะขึ้นไปฟาร์มหน่อย
ขอดอมด้วยครับ
มันคือฟาร์มกล่องจูนถูกไหมครับลุง
ใช่ครับใช่เดี๋ยวให้ตี train ก็ได้คนที่ขึ้นไปฟาร์มอ่ะไอตีเก่งอยู่ข้างบนอ่ะ
ไอตีมันชอบไปรถไฟเหรอครับ
แต่ dead zone มันจะเปิดใช่ไหมครับลุง
ใช่ dead zone จะเปิดครับ เดี๋ยวให้ไอพิงค์ไอมาดีแล้วก็ไอเนี่ยบอกก็ได้วิธีการว่ากล่องมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวลากแผนที่มาให้
โอเคครับได้ครับลุงเอาผมว่าถ้าคันนั้นมันเดิมๆเลยครับฟูเรียเมื่อกี้
จะมีเวลาเปิดตอนเช้ากับตอนกลางคืนนะ
แท็กครับแท็กเมื่อกี้เดิมๆเลยลุงที่ได้มา
เฮ้ยรถ300โลอ่ะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอยู่ที่ใครอ่ะใครมีรถร้อยใครมี100โลอะไรบ้างไหม
มี210โลด้วยผมพัน
เอามาดิแจ็คเลขเอาไปให้อ้วนอ่ะน่าจะได้ทำงานป่ะอ้วนทำงานป่ะหรือว่าไง
250หรือว่า300ครับ
ต้องน่าจะต้องทำครับ
เอาไปสองคันเลยก็ได้
เอาไปสองคันเลยเอาไปสองคันเลยเอ๊ะ300โลเราต้องใช้คันหนึ่งเผื่อ
เราไว้ใช้บัม
ใช่เอารถทำงานให้เขาเพราะว่าเราน่าจะไม่ได้ใช้
เอาอะไรครับ
1018ครับ
ลุงน่าจะยังไม่ได้ใช้ครับเพราะลุงต้องรับตีนเราไว้ก่อน
ใช่
ลุงต้องแบกลุงต้องยันหน้าไว้ให้ผมก่อน
ไม่ตอนเนี้ย
มีข้างใน
กูมีหน้าที่เดียวคือยันไว้อ่ะ
ใช่ครับลุงต้องยันให้ผมก่อน
เรียบร้อย
ลุงต้องแบ่งไว้ก่อน
ให้เรียบร้อย
โอ้ยเฮียไม่ไหวว่ะวันนี้ก็
พวกผมเป็นเหมือนเทียน
คน
พวกผมเป็นเหมือนเทียนเค้กอะครับลุง
แล้วพวกกู
ลมพัดก็หลับแล้ว
แล้วพวกกูเป็นไรอะ
ตอนที่เห็นเขาจอดรถเขาผมว่าแล้วแม่งจอดแปลก
ผมก็น่าจะกูก็ว่าอยู่ทำไมเขาถึงมายืนแล้วทำไมเขาเดินเข้ามาแปลกๆว่าเรียบร้อยเป็นตีน
เก็บสวยเป็นไงล่ะเก็บสวย
ซวยอันนี้เขาเรียกว่าเก็บซวย
ใกล้เฉินเป็นคนคิดแต่เฮียกูยังไม่ได้สั่งเลย
ลุงเอ้าไม่ลุงโยนขี้อะไรอย่างเงี้ยไหนลุงบอกไม่ทิ้งกันไง
ไม่มึงเป็นคนเก็บไม่ใช่เหรอ
เก็บแก๊งไหนไปอีกเลยครับเขาจะตามมาเอาคืนหรือเปล่าเนี่ยแก๊งที่เก็บ
ไม่รู้ไม่จ่ายเขาไปวะเชี่ย
ตอนเนี้ยคือเราต้องคือตอนเนี้ยเราถ้าจะเอาจริงๆนะเราต้องขึ้นเกาะลอยฟ้าว่ะเพราะว่าพวกเฉินต้องการของเกาะลอยฟ้ามากกว่า
ครับ
ใช่ครับ
เราต้องให้โอเวอร์ขึ้นเกาะลอยฟ้า
อีกแล้วเอาโจนี่
แต่ประเด็นเลยมันคือคำถาม OC อ่ะ
ครับ
มันเลยยากตรงนี้แหละ
อ๋อคำถามเป็นคำถาม OC เลยเหรอครับ
ใช่คำถาม OC ครับ
ถ้าเรื่องผู้หญิงไอ้อ้วนถนัดครับ
มันไม่รู้บ้างเดี๋ยวว่าใครเป็นใครบ้างอ่ะคำถาม OC อ่ะ
คือคำถาม OC ในความหมายของลุงคือมันเป็นคำถามเชิงประมาณไหนครับแบบว่าเหมือนกับเป็น
คำถามแบบสมมติแบบแบงค์มีลูกกี่คนอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหตายเลยอย่างงี้เจอคำถามนี้ตายเลยเนี่ย
3 คนครับมีเก็บอีก2ใช่ไหม
7 8โอ้ยบ้า7 8 คน
อ๋อ7 8 คน
นี่ตอบผิดนะนี่ผิดละนี่คือผิดละผิดละโดน
อติมี
ไม่ใช่ลูกนะเมีย
หรือเปล่า
หรอ
ใช่เมีย
แล้วก็ต้อง
เรื่องแค่เรียกมานั่งตักเขาไม่นับนะ
เรื่องเกรดอีกต้องไปเฉินน่าต้องไปที่ 150,000
ครับลุง
ต้องมีเกาะ
ทำเกาะใช่ไหมใช่
ใช่
ไม่แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรครับอย่างที่ผมบอกว่าผมยังยืนยันว่าผมจะให้น้องทุกคนในแก๊งมีอาวุธก่อนครับลุงเดี๋ยวผมทำปืนขึ้นมา
ได้เฮ้ยตอนเนี้ยเราน่าจะขึ้นไปคราฟได้นะปืนอ่ะ
เออใช่
เนี่ยถ้าเราเยอะขนาดนี้ไหว
ถ้าเราอยู่เยอะขนาดนี้เราไหว
ต้องพาไปเคลียร์ครับ
พรุ่งนี้ไม่ไหวเฉินเยอะแน่นอน
ถ้าทำต้องทำคืนนี้
คืนเนี้ย
ตอนเช้าต้องเช้าเนี้ยเช้าเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวเช้านี้ได้ไหมครับลุง
เช้า
เช้านี้ได้ไหมเช้านี้ได้ไหม
เช้าเนี่ยได้
ไม่ไหวแล้ว
เช้านี้คือต้องเช้านี้ก็ต้องตอนนี้ดิ
ใช่ครับ
เช้าแบบสักที่เที่ยงเงี้ยสักที่เที่ยงบ่ายๆอย่างเงี้ยครับ
เที่ยงได้ไหมวะดีจีอยู่เยอะปะ
มันชอบมาเล่นตอนเช้านะ
เยอะเยอะครับลุงเยอะเยอะ
สกอตมีฟาร์มนะ
สกอตมี
มันมาเช้าแน่ครับ มันยิ่งได้พวกเพิ่มด้วย
ผมเจอทุกวันช่วงเช้า
ตอนเนี้ยดีจีเราไหวอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าตอนเนี้ยสกอตอะเราไหวอยู่แล้วดีจีไปแล้วน่าจะไปแล้ว
ใช่ครับผมเห็นสกอตบึ้มแล้วช่วงนี้
เด็กกำลังอ้อเหรอตอนนี้ลุง
โอ้มันต้องอ้ออยู่แล้วล่ะ
เด็กมันกำลังแตกหนุ่ม
เอ้มาอ้วนงั้นไม่เสียเวลาแล้วกัน
เดี๋ยวแม่งเจอสกอตของแท้แค่นั้นแหละ
อ่าฮะครับ
ก็น้องเงียแล้วน้องจะมาช่วยพี่ถูกไหม
ใช่ครับใช่มาช่วยครับ
ก่อนหน้านี้น้องแบกชื่อ OVER ไว้ข้างหลังอ่ะน้องต้องเก็บไว้วันนี้ที่น้องทำอ่ะน้องคือดูไว้แล้วสิ่งที่น้องทำคือน้องต้องเชื่อมั่นในพี่และเชื่อมั่นทุกคนในดูไว้เว้ยเจ็บเจ็บด้วยกันโดนโดนด้วยกัน ถ้ามันจะเละมันก็ต้องเละด้วยมือเราเว้ยน้อง
อีกแล้วเหรอ
ไอ้เปล่าเออ
อีกแล้วเหรอได้เดี๋ยวผมจัดให้
ที่เฮียเขาใช้คำพูดว่าทุกคนในดูไว้อะก็รวมพวกเราด้วยนะเว้ยพวกนู้น OVER ด้วยนะเว้ย
ใช่
หมายถึงนะ
ไม่ใช่เหมือนคนเดียวนะหมายถึงน้องๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คนเดียวนะหมายถึงน้องๆด้วยนะ
ไม่ใช่น้องๆ ใช่
หมายถึงน้องๆด้วยไม่ได้หมายถึงคนเดียว
น้องกวดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใครทำน้อง
แต่ตัวเฮียเลยหัวเนี่ยสับ
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องใช้ชีวิตอีก
ไม่แล้วมึงอย่าลืมว่าไฟเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรา มันไม่ใช่แค่ดูไว้อย่างเดียวเว้ยมันคือดูไว้เอ็กจันทร์อังคารเว้ย
เจ็บก็เจ็บด้วยกันแค่นั้นแหละ
ไอ้เฮียเพื่อนโดนมันอ่ะ
ผมว่า
ฮัลโหลใครรู้ไอ้ยาทำปูนนี่คือปูนใช้1 ต่อ 1ป่ะหรือ2 ต่อ 1
2 ต่อ 1ยา2ปูน1
ยา2ปูน1
เราคือทีมอเวนเจอร์ที่จะไปสู้กับฮาดอส
ใช่ครับลุง
ชนคนชนเทพ
ชีวิวอ
ใครเนี่ย
ลุงครับ
มึนครับ
ผมนั่งคิดมานานแล้วครับลุง
ว่าจะขออะไรกูอีก
ขออีกสักแสนหนึ่งเนี่ยขออีกสักแสนหนึ่งได้ไหมครับลุงอันเนี้ย
สัตว์เอ้ย
ลุงใจเย็นดีกว่าลุงโถ
กูควักโทรศัพท์นี่ไงมึงจะเอาหรือเปล่า
มานาน
เลข1017ครับลุง
ลุงครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอลาก่อนไม่ไหวจริงครับวันนี้ไปช่วยดำขนบ้านมาตั้งแต่เช้าไม่ไหวเลยครับยังไม่พักเลย
เดี๋ยวเฮียผมถามก่อนว่าสิ่งแรกที่ผมต้องทำคืออะไร
สิ่งแรกที่ต้องทำพี่บอกเลย
ต้องไปเรื่องโรงเรียนก่อนต้องให้น้องเรื่องเรียนก่อน
ไปทำการบ้านครับ
เรื่องเรียน เสร็จปุ๊บเรื่องเรียนเสร็จปุ๊บแล้วอ้วนก็ต้องทำใบเกรดใบเกรดสำคัญที่สุด ที่นี่ใบเกรดคือสิ่งที่หายากมาก แต่เรื่องของทางอาวุธพี่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ผมเติมกาชาได้ปะ
ได้
เอาเท่าที่ไหวนะอย่าฝืน
อันที่ไหวนะอ้วน
ได้ฮะเดี๋ยวน้องๆ
แสนลูกแสนลูกแสนลูก
ให้มันเปิดกันก่อน
แค่ดูไว้กูจะปิดประเทศแล้วกูก็ไปจัดปาร์ตี้กันแล้วนะรู้ปะเนี่ย
เดี๋ยวยังมีอีกชุดหนึ่งยังมีอีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยวมีชุดโตอีกครับลุง
มีชุดอีกเยอะเลยครับลุง
อีกชุดหนึ่งอ่ะอื้อเขาลุงผมบอกให้
นั้นน่ะเบิ้มเลย
ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าพวกกูไปวัดเดี๋ยวกูไปเติมที่นู่นแล้วกัน
ลุงบอกว่านี่คือนี่ที่พุ่งมานี่คือดูไว้มาตอนแรกนี่คือได้มานี่นะเป็น BM นะพอนี่เมื่อกี้พุ่งมาอีกนี่เป็นเบนซ์แล้วนะ
คือเอาง่ายง่ายๆเลยเซนโตโน่อะตัดทิ้งไปเลยกูว่าขายได้ถูกมาก
ใช่ครับต้องตัดทิ้ง เอ้แต่ผมว่า
เหมือนรถใช้ชั่วคราวอะ
ไม่ฝีมือผมว่าตรงถ้าฝีมือครับถ้าสมมติเซนโตโน่แบบว่าหารถไม่ได้จริงอะเซนโตโน่หลายๆคันแล้วแต่งอะผมว่าจะหาเยอะ
ได้ ได้ไม่ถ้าเราอุ้มได้เยอะมากอ่ะ
ใช่ครับผมว่า
เดิมๆมันก็สองเดิมๆมันก็สองสี่นะ
ฝีมือแต่ของแต่ละคนมันนั่นอยู่ครับถ้าสมมติ
ขอแค่เกาะแค่ชนทีเดียวไม่พังอะครับผมว่า
ไม่แต่ที่นี่คือประเด็นคือถ้าเรามาเยอะเท่าไหร่ฮอก็ยิ่งเยอะเยอะเยอะมากเราไม่สามารถหลุดจากฮอได้ถ้าเราเล่นสายเหิน
ใช่ครับต้องมุด
อย่างเดียว
อ้วนมุดเก่งครับ
มุดเสร็จแล้วก็ต้องใช้ความเร็วของรถด้วยต้องมีรถที่แรงคันหนึ่งที่จะสลัดฮอได้
เดี๋ยวผมขอเคลียร์นี่แป๊บพี่หมายถึงมุดขับรถใช่ไหม
มันมุดผู้หญิงเนี่ยน้องเองเฟี้ยวอยู่แล้วรู้อยู่เดี๋ยวพี่พาไปผับ
ไปโอเวอร์กลับเอากูมาฆ่าแล้วแท้
ก่อนกลับ
ใช่ตอนนั้นอ้วนอย่างแรกอย่างที่บอกเลยว่าสิ่งสำคัญสุดคือใบเกตทำใบเกตเลยอย่างแรกมึงหาลู่ทางเอาอะว่ามันต้องทำยังไงอะใบเกตอะมันมีวิธีหาอยู่
ไม่ยาก
เดี๋ยวผมยังอยู่เดี๋ยวผมนำน้องก็ได้
น้องเองเดี๋ยวไกด์ให้น้อง
ครับเดี๋ยวพี่ฝากบอกน้องเลยครับว่ามันต้องเดินยังไงต่อ
แล้วก็ผมฝากพี่เฉินเรื่องวีซ่าโนโตด้วยนะครับ10 คน
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวลุงอยู่พอดีเลยเนี่ยครับลุงครับยังไงเดี๋ยวมีวีซ่าของน้องๆนะครับผมมากครับ
เดี๋ยวการให้
พี่เฉินน้องขอคุยส่วนตัวแป๊บนึง
โลกว่าไปได้มา
เดี๋ยวข้าวเข้ามานี้เดี๋ยวไปเรียกโรงเรียนก่อนเวทีอ่ะจำได้
ไหมก่อนไปโรงเรียนผมได้ข่าวที่นี่มีผับด้วยเหรอ
มี
เฮ้ย คือพี่ทหารเรื่องนี้เลยเหรอ
มาถึงมึงเอาเลยเหรอ
แต่เชื่อถ้าสมมติว่าฟาร์มอ่ะเวลาไปผับมันน้อย
พวกกูไม่ยุ่งกับผับนะบอกเลย
ใช่โนคนละสาย
ปกติเรียกมาหรือเปล่า
มึงก็หาแต่เรื่องแล้วพวกมึงเนี่ย โอเคได้ฮะเกตสินะ
เกตเดี๋ยวไป
เกตต้องใช้ขั้นต่ำอ่ะคิดไว้เลยคนละ60,000
คนละ60,000ทำให้ภู
เกตซีคนละ 3,000 บาท
ไปเอาพวกเราทักทายโอเวอร์หน่อยทักทายโอเวอร์หน่อย
แล้วก็
ทักทายโอเวอร์หน่อย
สวัสดีครับ
ได้เหล็ก
ได้เหล็กใช่ไหม
ใช่
ได้อะไรครับลุง
อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะเรือปะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เรือครับเรือครับเรือ
เรือขับเรือแข่งกันที่หนึ่งก็จะได้100 กว่า
เลสกีครับ
อ๋อ
พกเงินไป500ครับ
ที่หนึ่งได้180
180ถ้าเราติดหนึ่งในทุกคนอ่ะติดใน20หมดเลยก็น่าจะได้ประมาณสัก1,000ป่ะถึงป่ะ
ถึง
แล้วก็มี XO อีกครับได้ล็อกพิกหนึ่งคนต่อหนึ่งอันได้เยอะอยู่ครับ
อ๋อแล้วก็แพนด้าไปให้อาหารแพนด้าได้เพชรแดง
แล้วก็ไปตีลิงตรงนู้นครับบูชาหน้าอาเตะครับ
บูชาใครนะ
นู่นครับ
อาติฮะ
บนเมืองเลยครับหัวแดงเขียวๆอ่ะ
เสียชาติเกิดจัดเลยบูชาติ
โคตรแรง
เขาได้ยินขึ้นมาเขาจะ
ว่าไงนะ
ยังไงเนี่ย
เกี่ยวหมดแล้วก็เฉินขอตัวก่อนนะครับลุง
ได้ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดี
เจอกัน
ครับ
เจอกัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเจอกัน
พี่
เจอกัน
ครับ
พี่ยายเจอกัน
สอง
ครับเจอกันครับ
เฮ้ยพี่ว่าผมยังไม่
ครับ
เชิญครับเชิญครับ
เจอครับ
เจอกันน้องชายน้องชายเจอกัน
ครับผมเชิญครับ
ครับทุกคนสวัสดีครับ
หลับให้สบายนะน้องชายหลับให้สบาย
ไม่รถทำงานได้ยัง
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
เจอกัน
สวัสดีครับไปแล้วครับ
เจอกัน เจอกัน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  มีอะไรถามได้นะ มีอะไรถามได้ทุกวัน
โอเคครับลุงครับผม
ถธนาคารได้เลยก่อน
ได้ครับ
ก่อนหน่อยดิเราไม่ได้ก่อนกัน
ไม่มี
ครับลุงครับผมลุงได้โดนเยอะเลยเหรอ่ะลุงช่วงนี้
ก็ถ้าโดนไปก็ฝากด้วยตอนเวลาแบบติดตู้ปลาแล้วออกมาเพราะมันมีประกันอาวุธ
อ๋อ
มีอะไรถามได้มีอะไรถามได้มีอะไรถามได้ทำได้ทำได้ทำได้
ได้ครับลุงได้ครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวอาจจะได้เข้ามาถามอยู่บ้างครับ
ได้ได้ได้
ครับผม
จะพาไปเรื่องโรงเรียนก่อน
ช่วงนี้จันทร์อังคารเข้าไม่ค่อยได้นะ แถวเนี้ยแถวบ้านเนี่ยเข้าไม่ได้เลย
ทำไมครับ
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมอง be me get out.